ไอ้
หืม
น้องทำสีผมมาใหม่อ่ะ ไอ้ถ่ายรูปคุณน้องกำก้า
อ๋อได้ครับ มา เอามุมไหนมุมนี้เลยเหรอ
ตรงนี้เลยสวยดี
โอเค หนึ่งสองสามอ่ะเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า หนึ่งสองสามอ่ะเดี๋ยว
ไหนไหนน้องขอดูหน่อย โอ้ ไอ้น้องว่ามันดูตันๆน่ะแล้วแขนมันก็ดูใหญ่ๆอ่ะเอาเหมือนกันได้ก่อนเอาเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่าเออ
อ๋อได้กันได้กันได้กัน
เอาเก็บแขนด้วย
เออหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเด้
ไอ้น้องว่ามัน ตรงนี้มันออกอ่ะแล้วดูขาใหญ่ๆเลยอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนทางมุมได้ไหม
ได้ได้
ไหน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ไหน
อ่า อันนี้งามละ
ไอ้อะถ่ายยังไงอะหัวงามเลยอ่ะไม่ได้ไอ้ถ่ายพอ เนี่ยมันก็ ได้ก็หบเลยงามก็หบเลย
ผมมันก็งามอะกะกล้องหน้ามันมีแอปกล้องหลังมันจะมีแอปเหรอ เออเนี่ยอย่างก็เป็นพิษ ถูกอยู่อย่างเดียวอะถูกด่าเอาไป
มันใช่ที่ไหนล่ะไอ้บอกหูมุมมาก
อ๋อเหรอ
อืม เนี่ย ได้ก็หบเลย
อืมเนี่ยอย่างก็เป็นพิษถูกอย่างเดียวอะถูกด่า